สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็ ยังอยู่เฮือนอยู่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพงก็สิมานำเสนอเนาะ ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องถึงเป็นญาติใกล้ๆบ่าวแพงนี่แหละพี่น้อง หรือว่าอาเนาะ อาญาติพี่น้อง แบบข้าวแต่พ่อแต่แม่เนาะพี่น้องพี่น้องเดียวกันเนาะ ก็เพิ่นก็ มาขอความช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะจากบ่าวแพง ให้บ่าวแพงไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนเพิ่นนั่นเสาก็ได้แล้วพี่น้องเพิ่นตั้งเสาไว้แล้วเนาะเสาน่ะตั้งไว้แล้วแต่ว่า เพิ่นตั้งไว้ พี่น้องคงสิเห็นเนาะบ่าวแพงเคยไปยกเสาซอยเพิ่นอยู่พี่น้องอยู่ช่องบ่าวแพงแต่ว่า โอ้พี่น้องบ่แม่นเป็นปีแล้วบ่เนาะเป็นปีเลยแหละ บ่าวแพงเคยไปยกเสาซอยเพิ่นพี่น้องตั้งไว้แล้วบ่มีเงินพี่น้องลูกเพิ่นอยู่กรุงเทพก็ หาเงินมาซื้อเสาย่อเสาไว้แล้ว แล้วเพิ่นอยากเทคานพี่น้อง ว่าตั้งไว้เฮิงแล้วฝนตกมาดินมันทรุดพี่น้องบาดนี้เพิ่นบ่มีเงินเทคานเพิ่นก็เลย ขอความช่วยเหลือจากบ่าวแพงเนาะบ่าวแพงก็ซอยยังบ่ได้หลายพี่น้องเนาะซอยได้แต่เป็นกระบอกเสียงให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นกระบอกเสียงให้เพิ่น เรื่องที่ซอยเหลือนั่นแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาเองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิพิจารณาเองบ่าวแพงก็เป็นได้แค่สะพานบุญหรือว่าเป็นแค่กระบอกเสียงให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวแพงก็สิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นเนาะ ว่าเป็นแนวใดบ่าวแพงก็เคยไปยกซอยเพิ่นพี่น้องยกเสาเนาะ ยกเสาเฮือนขึ้นซอยเพิ่นเป็นอานี่แหละพี่น้อง อาบ่าวแพง ตอนบ่าวแพงยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่บ่าวแพงไปตัดอ้อย ก็เคยไปอยู่นำเพิ่นพี่น้องพ่อบ่าวแพงแม่บ่าวแพงก็ไปฝากบ่าวแพงบ่าวแสงน้องแตง ไว้ให้เพิ่นเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เคยอยู่นำเพิ่นพี่น้อง เคยอยู่นำเพิ่นต่างคนต่างอาศัยกันพี่น้อง อาศัยซึ่งกันและกันเนาะบ่าวแพงก็สิพาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นแนวใด เรื่องที่ซอยเหลือหัน ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะบ่าวแพงก็ซอยหยังบ่ได้มากเนาะ อย่างเช่น ได้แค่เป็นกระบอกเสียงให้เนาะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง
เดือนเก้าก็พอแห้งแล้ว
ก็ได้ก็ เฮือนเพิ่นพี่น้อง
เงินเดี๋ยวทำ
ครอบครัวเพิ่นนี่ก็คือลูกสาวเพิ่นหาเงินมาแล้วพี่น้อง หาเงินมาไว้แล้วเนาะ ได้เสาแล้วพี่น้อง
ไปเช้าแล้วแล้วก็บ่มีอันเงินที่เทคาน
อันนี้ นี่แหละพี่น้อง อาบ่าวแพงอาติอาพี่น้อง
เอออาเบา
เนี่ยตรงเพิ่นอยู่
อาบ่าวกองแพงนั่นแหละขอความช่วยเหลือจากพวก YouTube พวกอินซี อันนี้ก็เป็นอาของบ่าวกองแพงและขอความช่วย
โดย
เพราะว่าเศร้าอันนี้ก็เองไม่ได้นะหัวเป็นไอ้กองแพงอยู่ เพราะว่าย่านเอออืม
เสาเอ็นนะพี่น้อง
เพราะว่าย่านพ้นตกเลยหึมหึมนี่มันสิลง
เพิ่นอยากเทคานเนาะพี่น้องเนาะเทคานก่อนเพราะว่า
ไปที่ข้านก่อน
คานนี่มันสิซอย ซอยบ่ให้เสาเอียงพี่น้องเสามันเอียงเนาะเสาเอียง
ซอยเช้าเทเช้าก่อน
แม่น
ไปล่ะพวกอันเอ็มซีซอยเทคานแล้วก็มุ้ง
โดย ก็
ป่าลุงเลย
แล้วแต่
ได้ได้ถูกยากป่าลุงเลย
ผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ
หาแนวนี้แนวหนึ่ง
ลูกสาวเพิ่นก็หาเงินอยู่กรุงเทพพู้นล่ะพี่น้อง ก็ซื้อเสาตัวน้อยๆเองได้พี่น้องลูกสาวเพิ่นก็ได้ ตัวน้อยๆหนึ่งหาเงินซื้อเสา แล้วก็ ตั้งเสาไว้นี่ฮอดปีแล้วอา
น่ะตั้งเช้าแต่เดือนสองจนจิกลายอัน จนขอเดือนขวบเดือนหกแล้วนี่นะ
เดือนสอง
เพราะว่าญาติมันลง ป่าลุงเลยหาความช่วยเรือแล้ว เอาอันอ้ามนี่เพิ่นก็ขอความช่วยเหลืออ้ายว่าเห็นอะไรอ้ายว่า เอาขอความช่วยเหลือน้ำเจ้าแน่ว่าเจ้าจะได้ยังอา แต่ที่ค้านแล้วก็มุ้งนะเพราะว่ามันญาติมันลงเสานะ
มันสุด
มันสุดอย่ามันสุดเด้มันอันนั้นเอาเทเพื่ออันนี้มันสุดพ้นตกลงแล้วมันสุด
เนี่ยพี่น้อง พี่น้องคือสิเห็นเนาะบ่แพงเคยมาย่อเสาอยู่พี่น้อง แต่เฮิงเลยแหละพี่น้องนานแล้วนะเนาะ เพิ่นก็อยาก
เป็นหอดสี่เดือนนี่แหละนี่
เทคานพี่น้อง
สี่เดือนแหละซอกมาหาบ่ได้อันป้าลุงเลย อาของเพิ่นน่ะก็ขอความช่วยเหลือน้ำอ้ายกองแพงแล้วก็
ครับ
บอินซี่ซอยเฮาแน่อ้ายเอ้ยว่ะ
พี่น้อง
พอดีลานว่าซอยยังอาซอยเทคานแล้วก็มุ้งอ้ายเอ้ยว่ะ
เพิ่นอยากเทคาน เพิ่นอยากเทคานเนาะ
เฮานะเฮาย่านเสาเฮาลงว่ะ
เทคานแล้วก็อยากมุงนำพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเทมาไว้เฮิงแล้วอันเสานี่มันสุดพี่น้องฝนตกมาน้ำหงเทผัดเทบ่นาพี่น้องเพิ่นบ่มีเงินเนาะ
น้ำหงเด้นี่น้ำหง
เพิ่นบ่ได้ขุดลงลึกได้พี่น้องอันนี้ขุดตื้นๆน้ำหงแล้วมันเสามันเอ็นบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็น เรือนหลังเก่าเพิ่นพี่น้อง เรือนหลังเก่าเพิ่นเนาะอันนี้นะแต่คราวตะกี้
เรือนหลังเก่ากับหัว
ก็บ่พ้นพี่น้อง ไม้แบบนี้บ่พ้นปวกคือเก่าพี่น้อง
ปัวกูทั้งเทิงระเบิดแล้วป่าลุงเลยปัวนั่นจะ
คือสิฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ
ได้พอแต่ซ้ำได้นะ ปวกกินเบิดแล้วอยู่เทิงนั่น
คันว่างานใหม่ทางบ้านบ่าวแพงนี่บ่เหลือปวกพี่น้อง <laughs> ปวกตอนนี้ขึ้นอยู่บ่ได้แล้วปวก
ปวกขึ้น อยู่บ่ได้อยู่เทิงนะมันลงสิลงเบิดแล้วทั้งเทิงนะ
กินหลาย ปัญหาที่แก้บ่ตกพี่น้องบ้านใหม่ทางฝั่งลาวนี่ก็คือปวก เนาะ
ปวกเบิด
โอ้กินคูเบิดเลย
กินอยู่บ่ได้ไหมอันนั้น
อันนี้ก็สิแต่บ่าวแพงยังน้อยๆพี่น้องตัวนี้ เคยมาอยู่บ่าวแพงเคยมาอยู่เคยมาเล่น นี่พี่น้อง
แม่หัวเสา
ปวก ปัญหาที่แก้บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเรือนหลังเก่าเพิ่นพี่น้อง เรือนหลังเก่าเพิ่น
เจ้าบ่ได้เมื่อปุ่นบ่
เพิ่นก็อยากในใจเพิ่นก็อยากได้เทคานเนาะพี่น้องเนาะ แต่แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ
ป่า
ถ้าบ่ได้ก็มาเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้บ่าวแพงก็ยินดีเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะได้ปูนเทคานให้เพิ่นคือสิดีใจบ่าวแพงก็เสาเพิ่นสิบ่ได้เอนพี่น้องพุ่นนะเสามันเอนออก ยกไว้เฮิงแล้วเพราะว่าบ่มีเงินเฮ็ด ร้านก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็โควิดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้สิย้ายงานบ่ได้เงิน ทำงานอยู่กรุงเทพพุ่น ลงไปแต่เฮิงๆล่ะพี่น้อง
ขาดไม้มึงดูป่าลุงเอ้ยลงไปแต่สี่ปีฮะก็ได้
อืม
ฮะก็ได้ย่อเศร้า ฮะก็ได้ย่อเศร้าอ่อนว่าครอบครัวกระถูกกระยากนะ ได้มาเถื่อซีซ่าหาพันไปซื้อเขา
ข้าวบ่พอกินเลยพี่น้องนั่นก็
กินข้าวบ่พอกินเฮ็ดไร่ใส่หน้าอยู่ข้าวบ่พอกินแต่ขนาดว่าปีนี้เนี่ยก็ยังบ่พอกิน
ข้าวอึด บางเทื่อก็ไปเอานำบ่าวแพงพี่น้อง
เถื่อก็ไปละไปกู้ไปหลับน้ำมันร้าน กองแพง ปีนี้แหงกันย่างหาสอบแต่ปีนี้นะ
อึดข้าวคือกันพี่น้องเอ้ย
เอออึดขาวอึดอึดขาวอึดน้ำไปซอยแต่ละปีไปซอยอันให้กองแพงนี่แหละ ซอยเกี่ยวซอยดำน้ำเพลิน ปีกาจีชื่นปีก่อนเพิ่นก็ใหายขาวเจ็ดสอบมากินพอได้เยอะไปน้ำป่าลุงเอ้ย
ก็ บ่าวแพงก็ ซอยได้บ่หลายพี่น้อง
อืม
มีข้าวก็แบ่งเพิ่นอยู่
อืม
ข้าวบ่าวแพงก็เฮ็ดมาก็ขายบ่หลายพี่น้อง ยามแล้งเนาะพี่น้องบ่าวแพงนี่สิอึดข้าวบ่าวแพงก็แบ่งให้เพิ่นไปกินก่อนพี่น้องปีนี้ก็
ปีนี้ก็ว่าว่าอยู่ได้ปีนี้ก็
แบ่งข้าว เว้าไว้นำแม่บ่าวแพงแล้วบ่
เออว่าว่าอยู่ได้ว่ะ
พี่น้องบ่าวแพงก็
ว่าไว้น้ำบ่าวแม่แม่บ่าวของแพงอยู่ปีนี้ก็ได้
แม่นอึดข้าวอึดน้ำหลายเนาะพี่น้อง
แต่ละปีแต่ละปีอึดข้าวอึดน้ำป่าลุงเอ้ย
เฮ็ดนาอยู่แต่ว่ามันบ่พอพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหน้าอยู่แต่มันบ่พอกิน
ปีนี้แฮ่งก็น้ำมันแพง
ปีนี้ก็น้ำมันแพงคุยกับแพงกว่าลุงเอ้ยจะเฮ็ดอะไรแหละเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าทงหนึ่ง
นี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาบ่แพงก็ซอยหยังบ่ได้หลายพี่น้องเป็นกระบอกเสียงให้แล้วก็สิเป็นสะพานบุญให้เนาะ อัน อึดข้าวพี่น้องปีนี้แม่บ่แพงก็แบ่งไปหลายครอบครัวข้าว เพราะว่าอึดข้าวบ่แพงน่ะแบ่งไปก็บ่ได้หยังดอกพี่น้องแบ่งเพิ่นอึดข้าวคือจั่งซี้ให้เพิ่นเอาไปกินก่อนเวลาเพิ่นมีก็ เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนาดำนาแล้วเพิ่นก็สิเอามาแทนมาแทนแล้วหลังจากบ่ทันวิดแล้งก็สิอึดอีก
อืม
บ่แพงก็ได้ให้คือเก่าพี่น้อง
อืม
แทนทุน
ก็ได้รับได้กู้กินของแม่แม่แม่บ่าวของแพง
แม่น
เป็นญาติพี่น้องนะจ๊ะ
หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยทางบ่าวแพงก็ได้ พอช่วยเหลือได้แต่บรรเทาความเดือดร้อนชั่วคราวเนาะพี่น้องตัวตัวอย่างอย่างเช่นอึดข้าว ทางแม่บ่าวแพงก็สิให้เพิ่นเอาไปกินก่อน บัดเพิ่นเฮ็ดนาแล้วก็ให้เพิ่นเอามาใช้เนาะพี่น้องเนาะใช้คืน ใช้คืนที่ส่ำเพิ่นเอาไปนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าให้เพิ่นบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้อง เพราะว่ายามมันอึดมานี่ก็มันหาไสบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย นอกจากพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทางครอบครัวบ่าวแพงก็แบ่งปันหลายครอบครัวพี่น้องเขาในเหล่าก็ เพราะว่าคนอึดข้าวหลายเนาะบางคนก็มาเว้าไว้แต่หัวปีว่าถ้าข้าวเบิดสิมาเอา ก็แม่บ่าวแพงก็ ขายก็ได้ขายบ่หลายพี่น้อง ขายก็คือตัวอย่างมัน ขายไปวังกรนี่ก็ทางคุณแม่ละไม้เนาะเพิ่นสนับสนุน ทางบ่าวแพง ก็ บ่าวแพงก็เพิ่นอยากเฮ็ดบุญเนาะบ่าวแพงก็ ให้ทางคุณแม่ละไม้แล้วก็เอาไปเฮ็ดบุญ แล้วก็ให้สาวพรทิพย์นำเนาะพี่น้องให้ยายวันนำเขาก็ได้
น้ำน้ำท่วมขนาดดอลลินบ่ได้นอนเลยนี่ยังดียังอันนั้นแหละ
ได้ขายแต่ส่ำนั้นพี่น้อง
ยังดียังอะไรนี่ยันมันลงนี่แหละนี่เดือนแปดเดือนเก้าเถื่อพ้นดีนี่หัว ฉุดได้นี่ แต่ว่าจะขอความช่วยเหลือนำ
เอ็นนะพี่น้องเสานะ เอ็นมาทางพี่เนาะ ทีนี้เพิ่นขึ้นอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย ปวก หนีปัญหาบ่พ้นพี่น้องปวก จักสิเฮ็ดแนวใดจังวะ เพราะว่าอยู่ประเทศลาวพี่น้องมันไก่ดงไก่ป่ามันหลดมามีแต่โพนปวก
ได้นี่ปลานี่นี่ นี่นี่ปลายชุดนี่ลงเบิดละได้นี่ดอกเบิดละได้นี่กุดเบิดละ
ดอก ดอกเบิดแล้วอยู่บ่ได้พี่น้อง
กุดเบิดละ
อยู่ได้แต่ตารางเนาะ เพิ่นก็ได้ย้ายออกมาอยู่พี่พี่น้องเพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นก็มาปลุกกระต๊อบน้อยอยู่เนาะเฮือนเพิ่นอยู่บ่ได้เลยเด้
เขาอยู่บ่ได้ในตลาดมาปลูกกระท่อมอยู่พี่น้อง
มาปลุกกระต๊อบอยู่บาดนี่ เพื่อนเพิ่นอยู่บ่ได้เนาะคือมีแต่ปวก ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เนาะเพิ่นสิพิจารณาบ่าวแพงก็ช่วยเหลือหยังบ่ได้พี่น้องเพราะว่าครอบครัวบ่าวแพงก็พอปานนั้นพี่น้องเนาะพอมีอยู่มีกินอยู่แต่ว่าบ่ได้รวยบ่ได้หยังพี่น้องส่ำพออยู่พอกินหาเช้ากินค่ำคือกันช่วยเหลือได้แต่เป็นกระบอกเสียงให้เพิ่นเนาะถ้าได้ปูนมาเทคานก็คงดีพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ดีใจบ่าวแพงก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงก็ได้มาก็บ่าวแพงก็ยินดีเสมอที่จะเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็สิย้ายมาอยู่นี่เพราะว่าเรือนหลังนี้ก็สิเป็นลูกสาวเพิ่นเฮ็ดตัวน้อยๆนึงเลยพี่น้องเอ้ยหาเงินอยู่กรุงเทพมาซื้อเสาเฮ็ดเรือนคนตัวน้อยๆหนึ่งอยากให้พี่น้องเห็นเด้พี่น้องสาวน้อยเนาะน้อยกว่าน้องแตงอีกพี่น้องตัวน้อยๆเตี้ยๆเนาะ
เอ้ยจับหน้าวิดหลังจับหลังวิดหน้าล่ะพี่น้องเอ้ย
น้องแตงก็ไปทำงานแหละพี่น้องเอ้ยครับไปทำงานในเมืองที่ เอฟ ซี ก็ถามหาน้องแตงเนาะแต่ก็บ่แพงก็บ่ทันได้เว้าเนาะน้องแตงไปทำงานอยู่ในเมืองพี่น้องอยากได้มอไซค์น้องแตงก็ได้บ่แพงก็บ่มีเงินซื้อให้แล้วเพิ่นก็เลยไปทำงานหาเอาเองพี่น้องน้องแตงจังว่าบ่ค่อยเห็นน้องแตงกับพี่น้องกันพี่น้องน้องแตงกับลูกสาวอานี่ก็ไปเล่นเป็นพี่น้องกันก็เนี่ยมาฮอดบ่แพงก็สิขอปิดคลิปเนาะก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาซอยกันเด้อพี่น้องเนาะถ้าซอยมาทางบ่แพงก็สิเป็นสะพานบุญให้เนาะถ้าผู้ใหญ่คนใดต้องการอยากซอยเหลือทางครอบครัวยายเตี้ยเนาะ เอฟ ซี คนใดต้องอยากซอยเหลือบ่แพงก็สิปักหมุดไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นสื่อ Facebook ของบ่าวแพงเนาะหรือว่าสิลิงก์ไว้แตะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ Facebook บ่าวแพงเนาะติดต่อมาได้หรือว่าทางใดสะดวกทางใดก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะฮอนบ่าวแพงก็สิขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายีดีปะ
เบิดสุผู้สุคนนะสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ